โอเคครับผมคุณผู้ชมครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม FRESER แล้วเกม Free Fire ทุย ก็อยู่เกม Among Us นะครับผม <laughs> ใครว่า Free Fire วะคือวันนี้นะครับเราจะมาเล่น Among Us กับเพื่อนกันนะครับผมผมจะแค่เอาช็อตแบบ ช็อตตลกตลกฮาๆแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปเปิดดิสกับเพื่อนกันก่อนนะครับผม
ให้ตายเถอะ โหย ไม่ได้เป็น impostor อีกแล้วว่าอยากเป็น impostor จังเลยอะ
ต่อให้มึงเป็นหรือผมเป็นกูเห็นจัดมึงศพแรกแหละ
<laughs> ดูเพื่อนคิวผมดิโอ้โหโคตรคิวผมเลยอ่ะเพื่อนผมเนี่ย โอเคฮะคุณผู้ชม ตอนนี้เรามีภารกิจที่เราจะไปจัดการแล้วนะครับ ทำ quest นั่นแหละนะฮะ คือตอนเนี้ยเพื่อนแม่งโคตรคิวผมเลยเว้ย คือผมไปทำอะไรผิดเนี่ยโอ้โห ผมเสียวผมไม่อยากอยู่ใกล้ใครแต่ตอนนี้ผมต้องหาคนสักคนสองคนเพื่อจะต้องเป็นพยานให้กับผมก่อนแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ไงผมอยู่กับไอ้เขียวนี่ก็ได้ ผมมั่นใจเขาแล้วกัน ผมไม่รู้เขาทำเอ้ยนั่นไง <laughs> ว่าแล้ว โอ้โหแม่ง นึกว่ามันจะแบบ บริสุทธิ์มาโถเอ้ยหาคนบริสุทธิ์แต่เจอ impostor งั้นเหรอ เดี๋ยวผมจะไปห้องนี้แล้วกัน นี่ตาม OPMEMPA ไป โอ้คือผมไม่มั่นใจเลยสักคนนะ อ่ะเอาดิ ผมว่ามันบริสุทธิ์พอ อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ อีกแล้ว โอ้ย ตายเถอะโอ้ย คือไปกับใครนี่มันไม่มีคนที่จะแบบ ว่าบริสุทธิ์เลยเหรอวะ
บักดับคนดี1,000,000%สแกนให้กูดู
โหวตใครเนี่ย
ใครเพื่อน เคย
skip เหรอโอเค
เดี๋ยวเวทชื่อ ผมเฟซนี่แหละคือตัดสินใจอยู่
ผมคนดีตอนนี้อ่ะผมอยากเป็น impostor อยู่เนี่ยมัน
ใครคนเลวจะบอกว่าคนเลวเหรอ
โอ้ถ้าเป็นอ่ะผมพูดตั้งนานแล้วแหละ ดูผมมุดท่อโชว์เลยเนี่ยดูผมมุดท่อโชว์ <laughs> ไม่ให้เห็นไม่ให้เห็น มุดที่อื่นดีกว่า โคตรปั่นเลยทุกคน ปั่นเพื่อนโชว์เลย มันสงสัยผมอะทีเนี้ยมันสงสัยผมแล้ว ตายเถอะ โอเคมา สแกนก็ได้ <laughs> เม็ดบี เอ้า อ้าวเรียบร้อย เห็นไหมเห็นไหมผมแล้วผมแสดงความบริสุทธิ์พอผมไม่ได้เป็นตัวร้ายหรอก เห็นไหมเห็นไหมมันใส่ร้ายเห็นเปล่าเห็นเปล่าใส่ร้ายเห็นเปล่า ห้องแอดมินปะ นี่ไงนี่ไงไอตัวที่จะมาฆ่าผม มันจะชอบวิ่งมาหา
เฮ้ย
ตายยัง เอานั่นไง
น้ำมึงเห็นมันกูเล่นเลยนะ
แครอทดองตาย
น้องอิงช่วยพี่ด้วย
สถานการณ์ยังคับขันแล้วก็มีคนมาตายนะ
เอาอิงเจออยู่ไหน
ไม่รู้อะไม่รู้พูดไง
เห็นใครฆ่า
ไม่รู้
อ้าวเป็นหรือเปล่านี่
หมดเลย
เป็นหรือเปล่า
เป็นหรือเปล่า
นะเนี่ย
เป็นหรือ
ไอ้กดเองปะวะ
ไม่ได้เป็น
เหลี่ยมคือไอ้มันเนาะ
เฮ้ย
โอ้กูไม่ได้เป็น
เดี๋ยวใครกัน
แม่งตั้งแต่เล่นมามัน
เมื่อกี้ล่าสุดผมอยู่ห้องแอดมิน
ศพแรกอีกแล้วแม่ง
อยู่ห้องแอดมิน
กำลังทำ quest กำลังทำ quest อยู่
เออกูก็งงอยู่เขาไม่ไปทำอะไรกันมันไม่มาออยู่ห้องแอดมิน
ไม่วิ่งมา3-4 คนอ่ะ
ไม่แอดมินไม่มีใครเลยเมื่อกี้แอดมินไม่มีใครมีกูคนเดียว
เอ้ยคนละแอดมินกับกูปะเนี่ย
โอ้แอดมินข้างบนนะเพื่อน
อ้าวเฟส มุดท่อไปข้างบนเหรอ
ไม่ นะแล้วก็มาสงสัยกูอีกแล้วมาสงสัยกูอีกแล้วตั้งแต่เล่นมาเนี่ยกูไม่เคยเป็น impostor เลยนะเนี่ย
ไม่เคยเป็นแต่ตานี้อาจจะเป็นก็ได้นะ
ไม่เป็นสาบานเอาดี
ตะวันก็ตาย
ผม skip แล้วกันผม skip ผมไม่กล้าโหวตใครหรอก นั่นไงมันเอากูอีกแล้ว มันเอากูตลอดเลย ไม่เชื่อใจกูใช่ปะเนี่ย
ความรู้สึกที่มึงทำกับกูเฟส
โอ้โห คนดีมาตลอด <laughs> ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมาเป็นimpostor แล้วนะครับผมแม่กว่าจะเปลี่ยนชุดได้นะครับผม มาตอนนี้ผมมาเป็นกับบุญนะครับผม ซึ่งไอ้บุญนะครับ เราใส่ร้ายกันตั้งแต่ต้นเกม <laughs> และสุดท้ายนี้เราก็กลายมาเป็น impostor ด้วยกันตายเถอะเว้ย โอเค เดี๋ยวเนียนๆไปก่อนนะครับ อ้าว ชิบหายแล้ว
น้องอิงเว้ย ลงไปกับไอ้วุ้นเลยตอนนั้นน่ะกูเห็นนะ
คาดว่า
ไปกับเฟส
อยู่ห้องสแกน
วายวุ้น
กูอยู่กับวุ้น กูอยู่กับวุ้นเมื่อกี้อยู่กับวุ้น เห็นอยู่
ฆ่าน้อง
เมื่อกี้เหรอเมื่อกี้เหรอ
เมื่อกี้กูเห็นวุ้นกับแครอทสีส้ม
บอกเฟสกูบอกเฟส เฟสเดินมาจากข้างล่าง
ให้ดูกันชัดๆว่าใครเดินมาจากข้างล่างกันแน่วะปุ้น
ลงไปไม่ถึง
คาดว่า impostor จะมุดท่อนะครับ
กูบอกเฟสเว้ย
ท่อนี้นะ
วุ้นไม่กูว่ามึงอ่ะเห็นเดินลงไปกับน้องอิงข้างล่างอ่ะ เออกูหักขึ้น
อุตส่าห์เป็นคนดีให้แล้วไม่ชอบปะโถ
เฮ้ย คาราล้อเอือแช่ไว้แช่ไว้
โอ้ยพระเจ้า พระเอกต้องมาแล้ว ให้ตายเถอะ โอเคนะครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาเป็น impostor นะครับผมกับด่านหิมะนะครับ โอ้โห ด่านหิมะนะฮะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะเนียนๆไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้อง อันนี้มันทำอะไรวะ อุ๊ย ชิบหายละ ห้องอันนี้จำได้เลย ห้องอันนี้ยังจำได้ แม่หลอกผีเสด็จมาฆ่านะครับ
ว่ากูไปกับเต้ดีกว่า ห้องอย่างวะซูกูบอได้เล่นด่านนี้ ไอ้ยัง
ตอนนี้ไอ้OPMEMPAโดนไปแล้วนะฮะไอ้เบรกนะครับผมโอ้โห คือตอนนี้ผมไม่ได้ฆ่าใครอยู่เลยเว้ย มา ต้องหาฆ่าใครสักคนซะแล้วทุกคน โอ้โหซึ่งผมจะโอ้โหแม่งมันอยู่ด้วยกัน
เรามาสูตรกูเดี๋ยววะ
มันเราไม่สู้กัน โอเคตอนนี้ผมจะฆ่าประยุทธ์แล้วกันนะ โอ้ยมันมีคนมาโอ้โหเยอะจัด โอ้ย TikTok มีคนกด
อย่าแย่งกันโกด
เฮ้ยมึงกด บนตีนละ
คือตอนนี้ผมเพื่อน อุ้ยไม่ได้ มันมีเพื่อนมันอยู่ตรงนี้อีกคนหนึ่ง
จะทำเลย โอเค
เอาเฮ้ย เจอศพเดี๋ยว
ปีเออ
เจอศพสีเขียวอยู่ห้องอันนั้นห้องอะไรวะแม่งเอ้ยลืมดูชื่อเพื่อน ลืมดูชื่อห้องว่ะ
มาไป
ที่มันรอบ
ห้องอะไรกูอยู่บ้าง
เฟสเจอศพอยู่ห้องไหนเฟส
มันห้องอะไรคล้ายๆกับอะไรวะอ่านชื่อไม่เป็นเว้ย
ไม่ยากตัวเดียวหาไม่ยาก
สงสัยน้ำมาสูตร
เรามาสู่ตายแล้วเพื่อน
เออน้ำสูตร
สงสัยเรามาสู่ โอ้
เรามาสู้อีกแล้วกับความฝันถึงเพิ่ง
ดูทุกคนโอ้กูเกือบตาย เมื่อกี้ผมฆ่าไอ้ลามาสูนมันนะครับผม ซึ่งฆ่าอยู่ตรงนี้ โอเค โอ้ย ใจแทบจะขาดเมื่อกี้ โคตรสั่นเอาจริงๆคือความต้นแรงของเรา อย่างชอบเลยเป็น impostor เดี๋ยวหลอกคนดีจริงๆ ออฟฟิศนี่ไง
ไม่เสร็จแล้วนะ
ข้าอย่างเนียนเลย ข้าอย่างเนียนข้าอย่างเนียน ข้าอย่างเนียนข้าอย่างเนียน โอเค รอให้คนไปพบศพแล้วกัน ตอนนี้ไม่รู้นะอีกกี่คนนะครับ
เดี๋ยว กูก็เดินมาเจอกับมึงนี่แหละ กูว่า
ใครอ่ะ
เอาดีๆบุญ ฆ่าเลยบอกฆ่า มันคือกด report เนาะ
เมื่อกี้ผมอยู่กับซีโร่เนี่ยอยู่กับซีโร่ตามซีโร่ไปอยู่เมื่อกี้
กูว่าไม่ สีดำก็สีน้ำตาลอ่ะเพราะว่าบักดามันอยู่ห้องล่างคนเดียว
ไม่นะผมตามซีโร่ไปอยู่เมื่อกี้
สีดำ สีดำเป็น
เอ้า
ดูกล้องแบบชัดเจนแบบ100%
เห็นค่าเลยน้อง
เอ้าดูดิ
แม่งบอกเป้มาเยี่ยวกูว่าแบบไม่ได้เห็นหนังอยู่
โอ้รู้แล้ว
สีดำ
โอ้
มึงถามอยู่ก็แบบเห็นมึงได้มีตอนหนึ่งก็
ตาย
บักโคเฟสมายืนอยู่ซื่อๆปุ๊บแล้ว ขีปนาวุธแม่งขึ้นเตือนเลยก็
โอ้
บักเป้น่ะคีย์บอร์ด
เกือบแล้วแผน impostor กูเกือบแล้ว โอ้โห
พาคนชนะ
กูเกือบเนียนอยู่แล้ว